ขั้นตอนการออกแบบวัตถุทรงตัน นะครับเริ่มตั้งแต่การสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ การสร้างชิ้นงานใหม่นั้นเราไปที่คำสั่งไฟล์นะครับแล้วก็ New แล้วก็ Design
หรือนักเรียนจะเลือก
หรือนักเรียนจะเลือกในแถบเครื่องมือที่อยู่ บนหน้าจอได้นะครับ หลังจากนั้นก็ขยายหน้าจอให้เต็มนะครับ เลือกมุมมองแบบ View onto Work Plane เพื่อความสะดวกในการวาดรูป
เมื่อกำหนดมุมมอง
คลิกเครื่องมือวาดรูปนะครับอาจจะเป็นเส้นตรงวงกลมสี่เหลี่ยมวงรีเส้นโค้งก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ถ้านักเรียนวาดรูปมาแล้ว ขนาดยังไม่ได้
เราสามารถที่จะปรับแก้ขนาดของสี่เหลี่ยมได้นะครับ ไปที่คำสั่ง Content นะครับเลือก Dimension เมาส์จะกลายเป็นรูปดินสอนะครับเอาเมาส์มาชี้ที่เส้นนะครับคลิกแล้วก็ลาก
หลังจากนั้นเราก็คลิกที่เส้นที่เราต้องการจะปรับเปลี่ยน
แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวเลขนะครับ เพื่อปรับแก้ ค่าความ กว้างความยาวของ ด้านของสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เราจะปรับแก้เป็น140นะครับตอบโอเค ด้านกว้างก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะปรับแก้ได้
คลิกแล้วก็ลาก นะครับปรับขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ก็ได้ขนาด
หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือก คำสั่ง Feature Extrude Profile นะครับ หรือนักเรียนมาที่แถบเครื่องมือ Feature Extrude Profile ทางด้านล่างก็ได้นะครับ ที่ Extension นะครับกำหนดค่า Distance ก็คือค่าความหนาของวัตถุนะครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ ใส่ตัวเลขลงไป แล้วก็ตอบโอเคนะครับ เปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric นะครับ เพื่อมองวัตถุทั้ง3ด้านนะครับ ก็จะได้วัตถุทรงตัน ดังที่เราต้องการนะครับ
รูปทรงมิติตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะปรับเปลี่ยน
ในการปรับแก้วัตถุทรงตันนะครับเราสามารถที่จะปรับแก้ได้ นะครับโดยเอาเมาส์ไปชี้ที่รูปนะครับ ดับเบิลคลิก ใช้เมาส์ชี้ที่รูปนะครับดับเบิลคลิกนะก็จะเกิดปุ่มสีเขียวขึ้นมา ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะแก้ค่าความหนา หรือค่าองศาความเอียงของวัตถุได้นะครับที่นี้เราจะปรับแก้เป็น30องศานะครับตอบโอเค คลิกปุ่ม Update Document นะครับ วัตถุก็จะเปลี่ยนรูปทรง ตามที่เราต้องการนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกนะครับ